ณ เมืองรัตนาซิตี้ มีพระราชาชื่อท้าวสุทัศน์ ซึ่งเป็นผู้ปกครองเมืองรัตนา และมีมเหสีชื่อปทุมเกสร และมีโอรสสองคนนามว่า
ผมเข้าไปในผับเปิดแฮนนี่ น้องผมบลอนด์ดูเหมือนบริตนี่ ส่วนตัวผมค่อนข้าง taste ดี เปิดเพลงเฮาส์ฟังแบบกุชชี่ เพชรที่ตัวผมแบบวีวี โคดักแบล็คร้องเพลงซีซี่ แบงค์พอกีตาร์ร้องโดเรมี ผมวันนี้แกดแบบแคปอากีอยู่บน
เอื้อยครับ หล้าชื่อพระอภัยมณีครับ
ส่วนบักหล้าชื่อว่าศรีสุวรรณครับ
พวกท่านคงสงสัยละสิ ว่าทำไมข้าสองคนถึงมาอยู่ ณ ป่าแห่งนี้
ก็เพราะวิชาที่ข้าเรียนมานั้นดันทำให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่ปลื้มเอาเสียเลย
ข้าว่าเราเดินทางกันต่อเถอะน้องศรีสุวรรณ
พระอภัยมณีและศรีสุวรรณจึงเดินทางเร่ร่อนเข้าไปในป่าตามยถากรรม
พวกฉันเป็นพราหมณ์ในป่าแห่งนี้ มันเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ พวกแกต้องคอยระวังเป็นพิเศษนะ ฉันน่ะเคยเจอหนุ่มตี๋แว่นท็อปเจริญท้ายหมาเด็ก ดีนะฉันไหวตัวทัน
ดีนะที่แกมีสติ ไม่งั้นคงพระขิตไปแล้ว เพราะแกหลงใหลในความหนุ่มตี๋หมาเด็กใส่แว่นใช่ไหมล่ะ
หล่อนนี่นะ เห็นผู้ชายไม่ได้เลย เฮ้ย สติ๊ดได้ยินเสียงคนเดิน ไปหลบดิ
น้องศรีสุวรรณว่าไหม ในป่ามันช่างวังเวงซะจริง
Yeah ข้าก็คิดเช่นนั้น
เฮ้อ ข้าพูด ข้าก็คิดถึงบ้านเกิดของเราซะเหลือเกิน
ข้าก็คิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราเช่นกัน ข้ารู้สึกเศร้าเสียใจยิ่งนัก
พี่ว่ามันอาจจะเป็นบุญวาสนาของเรา แต่ไม่เป็นไร จะต้องสตรองไว้นะ พี่ก็จะสตรองเหมือนกัน นี่เราก็เดินทางกันมาไกลแล้ว พี่ว่าเราไปหาที่พักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่า
ดีเหมือนกัน ข้าก็เหนื่อยแล้ว
เฮ้ย พวกนายเป็นใครอะ พวกเราจับมันเร็ว
สติ๊ดอยากรู้ว่าพวกนายเป็นใคร แล้วมาทำอะไรที่ของสติ๊ด
พวกท่านจับข้ามาทำไม พวกข้าไม่ได้รุกล้ำถิ่นของพวกท่านเลย
ถ้าพวกท่านแตะตัวพวกข้าอีก เดี๋ยวท่านได้รู้จักพวกข้าแน่
แล้วจะทำไม
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้ สวัสดี ข้าชื่อศรีสุวรรณ ส่วนนี่พี่ชายข้าชื่อพระอภัยมณี พ่อข้าชื่อท้าวสุทัศน์ และแม่ข้าชื่อนางปทุมเกสร พวกข้ามาที่ป่าแห่งนี้เพราะโดนพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านมา
เอ้าเหรอ งั้นนั่งกันดิ
มา ฉันคนแรก ฉันวิเชียร เก่งกาจด้านธนู
ส่วนฉันมิเกล เก่งกาจวิชาผูกหนฟาง
ฉันเชอรี่ เก่งกาจวิชาจับยามสามตาเรียกลมฝน
ธุระมึงสิมาซื้อว่ามีเกลสิมาซื้อว่าเชอรี่อีหยังอยู่เฮียนมึงซื้อว่าคมสัน มึงซื้อว่าคมสัน มึงซื้อว่าบอกบอล มึงจะมาซื้อว่ามีเกลมีหยังอหย่างทุนละสิมาเปลี่ยนซื้ออีหยังเจ้าของซื้อว่าสัน ไอ้ทิดหลุย
โอ้โห พวกท่านมีวิชาที่น่าสนใจยิ่งนัก
พวกข้าสองคนก็มีวิชาเช่นกัน ข้านั้นเก่งรำกระบี่กระบอง
ส่วนข้าเก่งในเรื่องการดนตรี เช่นการเป่าปี่
อืม เจ้านี่ เก่งเรื่องร้องรำทำเพลงสินะ
No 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 อย่ามาดูถูกวิชาปี่ของพี่ข้านะ วิชาปี่ของพี่ข้านั้นยังสามารถเป่าสยบพุทธานาคายักษ์ และยังกล่อมเทวราชให้จงหลับได้อีก
ขนาดนั้นเชียวรึ งั้นเจ้าช่วยแสดงให้พวกเราดูหน่อยสิ
โอ๊ย สัตว์ป่าหายไปไหนกันหมด กินอะไรไม่เคยจะอิ่ม ผู้ชายหายไปไหนกันหมด ข้านางผีเสื้อสมุทรไม่ชอบให้ใครมามองหน้าข้า หรือเจ้าอยากโดนจับกิน เอ๊ะ นั่นใครอ่ะ อุ๊ย ผู้ชาย
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจที่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ข้าไม่สนหรอก อยากได้ข้าก็ต้องได้ มาเป็นผัวข้าซะเถอะพ่อหนุ่มตี เจ้าหนีข้าไม่พ้นหรอก
ข้าหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย พี่อภัยหายไปไหน ท่านพราหมณ์ท่านพราหมณ์
นี่ฉันเป็นไรมาเนี่ย
ท่านพราหมณ์ตื่นก่อน พี่อภัยหายไปไหนไม่รู้
เฮ้ย งั้นพวกเรารีบไปตามหากันเถอะ ไปไปไป
ณถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
พ่อหนุ่มตีของข้า ท่านช่างรูปงามเหลือเกิน ถ้าท่านตื่นมาเห็นข้าในร่างนี้ ท่านคงรังเกียจข้ามากแน่ๆ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าข้ามี ด้วยพลังแห่งสัตว์ป่า จงแปลงร่าง
คอยไปทุกคน คอยสิแปลงร่าง ได้เวลาฮีโร่
ข้าว่าข้าได้กลิ่นแก่ๆ
ท่านพี่ตื่นแล้วเหรอเพคะ
ที่นี่ที่ไหนกัน
ที่นี่ถ้ำของน้องเอง ท่านพี่อย่าตกใจไปเลยนะ
เจ้าเป็นยักษ์ไม่ใช่หรือ
ใช่ ถึงข้าจะเป็นยักษ์อะแต่ข้าไม่เคยคิดจะทำร้ายท่านพี่เลยนะ
เพราะว่าข้ารักท่านพี่
แต่ข้าไม่ได้รักเจ้าเลย
ข้าออกจะหุ่นดีนะท่านพี่ เอว26อก65แต่มันก็ไม่สำคัญที่ใจน้องมีท่านพี่แค่คนเดียวหรอก
แล้วเจ้าจะให้ข้าทำเยี่ยงไร
ท่านพี่ก็อยู่กับน้อง อยู่กันไปเดี๋ยวก็รักน้องเอง สัญญากับน้องนะ
ได้ ข้าสัญญา นี่พี่ก็เดินทางมาไกลเหลือเกิน พี่หิวมากเลย I'm so hungry.
ท่านพี่อยากทานอะไรดีล่ะ
พี่อยากกินเปี๊ยะลาวาจังเลย
ได้ เดี๋ยวน้องสั่งให้ เดี๋ยวจ่ายให้ด้วยเลยอะ เจ้าค่ะ
ของมาส่งแล้วครับ
ออกไปเอาของให้เจสิ
นี่จ้ะเปี๊ยะลาวาที่พี่อยากกิน อ้าม
พี่ยังไม่อิ่มเลย งั้นพี่ขอกินน้องต่อเลยได้ไหม
ว้าย จะดีเหรอ
ตั้งแต่นั้นมาพระอภัยมณีจึงต้องจำใจอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนกระทั่งมีลูกด้วยกัน นามว่า
สินสมุทร
何が好き？チョコミントよりもあなた。
ท่านแม่ท่านแม่ ท่านแม่จะออกไปหาหนุ่มตี เฮ้ยไม่ใช่ จะออกไปหาอาหารกลับมากี่โมงจ๊ะ
จะออกไปทำไม สั่งเอาก็ได้
ก็ของที่ท่านพ่ออยากกินมันไม่มีในแอปไงจ๊ะ ท่านพ่อให้ท่านแม่ออกไปเถอะนะ อีแม่ หลาสัญญาว่าหลาสิบ่ดื้อกับอีพ่อครับ
โอเค ดูแลตัวเองดีๆนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้น คนทางนี้ยังคิดถึงกัน เหมือนอย่างเดิม
แต่งแต่รถ เดี๋ยวก็แหกโค้งเป็นเทวดาตัวน้อย แล้วจะออกไปไหน
นี่ท่านพ่อไม่รู้เหรอ น้องหมีเนยน่ะ เขาเอ็กกับ KFC อยู่ตรงโรงอาหารตรงเนี้ย ท่านพ่ออย่าบอกท่านแม่กับพวกพี่ๆก็พอนะ เดี๋ยวข้าจะรีบแว้นกลับมาเอง
ดูแลตัวเองนะลูก ใบขับขี่ยิ่งไม่มีอยู่
โอ๊ย ให้ข้าเฝ้าถ้ำทั้งวี่ทั้งวัน ข้าละเบื่อเบื่อ
นั่นสิ ข้าก็เบื่อเหมือนกัน ข้าว่าเรามาแอบงีบกันดีกว่า ยังไงเสียนางก็ไม่มีทางรู้หรอก
ณ ทะเลหน้าถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
เขาท่องไปทุกเขตคาม นักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับกลางดิน กินก็ไม่ค่อยอิ่ม หน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตาย
นี่พวกเจ้ารู้ไหม ว่าพวกข้าคือใคร พวกข้าคือนางเงือก นี่คือสามีของข้าและลูกสาว เอ้า ลูกสาวข้าหายไปไหนล่ะ
อยู่นี่จะอยู่นี่ เมื่อกี้อ่ะ พ่อกับแม่เต้นอะไรก็ไม่รู้ ดูหนูเป็นตัวอย่าง
ถ้าเราสวยพอเราก็ไม่ต้องเป็นทหารแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม
อากาศข้างนอกช่างเย็นสบายดีจริง ไม่เห็นเหมือนในถ้ำเลยพวกเจ้าว่าไหม รู้งี้นะข้าน่าจะชวนท่านพ่อออกมาด้วย แต่ไหนๆก็ไหนๆแหละ ไปสยามดีกว่า
นี่เราก็ว่ายน้ำกันมาไกลแล้วนะ สยามเนี่ยมันช่างเก๋เสียจริง มีแต่คนชิค ๆ
ใช่จ้ะพ่อ ผู้ชายเพียบเลย
เฮ้ย นางเงือกมาอยู่ที่สยามได้ไงวะ
ไปแล้วเอามาคือกระเทยแท้กระเทยตัวนี้แหมกระเทยบ่นี่พ่ายผู้ใดล่ะนี่สูเออ
หยุดอีกระตุดวหนึ่งเรียกวสอง
เฮ้ย ปล่อย ปล่อยข้านะปล่อย
เจ้าปล่อยพ่อข้า
ช่วยด้วย
ณถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
สินสมุทรเจ้าทำอะไรอ่ะ
ก็ข้าเอาลุงนางเงือกมาให้ท่านพ่อดูยังไงล่ะ
ดูตาเปล่าเนี่ย ดูเหมือนกระเทยมาก แล้วดูเหมือนใส่วิกด้วย สีผมอะไม่ได้ช่วยน้องเลย
เจ้าแน่ใจนะว่าเป็นเงือก ข้าเห็นเหมือนเกย์เฒ่ามากกว่า เจ้าปล่อยเงือกเฒ่าเดี๋ยวนี้เลยนะไปเอาเขามาได้ไง
ก็ข้าเห็นนางเงือกมันประหลาดแปลกๆข้าก็เลยเอามาให้ท่านพ่อดูไงจ๊ะ
ข้าต้องขอโทษแทนลูกข้าด้วยนะ เงือกเฒ่า
ไม่เป็นไรหรอกท่าน
สินสมุทรเจ้ารอที่ถ้ำก่อนนะ พ่อจะพาเงือกเฒ่าลงสู่ทะเล
ได้จ้ะท่านพ่อ
ณทะเล หน้าถ้ำนางผีเสื้อสมุทร
พ่อ
ท่านพี่
ข้าต้องขอโทษแทนลูกข้าด้วยนะ เงือกเฒ่า
หนูว่าท่านแม่พาท่านพ่อไปพักเถอะจ้ะ ท่านพ่อเหนื่อยแล้ว
ฮั่นแน่ แม่รู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่
เปล่านี่จ๊ะ ลูกไม่ได้คิดอะไร
งั้นเดี๋ยวแม่พาพ่อไปพักก่อนนะจ๊ะ
ได้จ้า
เจ้า เจ้า นี่เจ้า
เพียงสบตาเท่านั้น
ท่านเรียกข้า มีอะไรหรอ
ข้าอยากจะรู้ว่า นอกจากทะเลแล้ว ยังมีที่ไหนอีกไหม ที่สวยงามเช่นเจ้า
มีสิท่าน เกาะแก้วพิสดารยังไงล่ะ ว่าแต่ท่านถามข้าทำไมหรอ
คือข้ามีเรื่องกลุ้มใจมานานแล้วอะ เมื่อ8 ปีก่อนข้าโดนนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรจับตัวมา
นางยักษ์หรอ
ใช่ จนมีลูกก็คือสินสมุทรที่พาเงือกเฒ่าไปในถ้ำนั่นแหละ ข้าอยากจะหนีไปให้ไกลเสียเหลือเกิน เจ้าพอจะช่วยข้าได้ไหม
ได้ แต่ว่าท่านว่ายน้ำแข็งหรือยังจ๊ะ
ข้ายังว่ายน้ำไม่แข็งเลย
งั้นทำตามข้า
คิดถึงพี่ต้อยที่ซอย
แข็งขึ้นจริงๆด้วย
ไว้วันหลังน้องมาทดสอบนะ
ณถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ท่านพี่ วันนี้น้องกลับเย็นไปหน่อย น้องขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไร พี่ให้ลูกกินข้าวแล้ว
<gasps> นี่ก็ดึกแล้ว เรานอนกันเถอะท่านพี่
และในคืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ฝันว่า
บูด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 นะคะ หรือครีมนารานะคะ ใช้แล้วผิวหน้าจะกระจ่างใสเรียบเนียนดูมีออร่าครีมบูดบูดแม่เป็นครีมที่ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสผิวหน้าเรียบเนียนดูมีออร่าใช้แล้วเนี่ยผิวจะปังมากค่ะแม่บูดบูดครีมนาราใช้แล้วหน้าใสค่ะ
ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่ตื่นแล้ว
น้องมีเรื่องอันใด
ท่านพี่ น้องฝันว่ามีเทวดาจะมาเอาชีวิตน้อง น้องจะทำยังไงดี
พี่ว่าเจ้าอะต้องไปถือศีลในป่า3 วัน เคราะห์กรรมร้ายนั้นน่ะถึงจะหมดไป
ได้ พรุ่งนี้น้องจะเข้าไปถือศีล แต่น้องยังไม่อยากจากท่านพี่ไปเลย
ไม่เป็นไรหรอกน้อง เจ้านอนพักเถอะ พรุ่งนี้เจ้าต้องออกเดินทางแต่เช้า
ได้ค่ะท่านพี่
เช้าวันรุ่งขึ้น
นี่เช้าแล้วเหรอ ข้ายังฝันว่าข้าได้ถ่ายรูปกับน้องหมีเนยที่ทะเลอยู่เลย ท่านพ่อ ท่านพ่อ ตื่นเร็วท่านพ่อ เช้าแล้ว
มีอะไรเหรอศรีสมุทร
ข้าหิวแล้วท่านพ่อ ข้าอยากกินซาซิมิ
เออ ว่าแต่ทำไมบ้านมันเงียบ
นั่นสิ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งท่านแม่ทั้งพวกพี่ๆที่เฝ้าถ้ำก็ไม่รู้หายไปไหนกันหมด
เออ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกัน
น้องอยู่นี่ค่ะท่านพี่ น้องจะเข้าไปถือศีลในป่าแล้วเนาะ ศรีสมุทร อยู่แต่ในถ้ำห้ามออกไปข้างนอกนะลูก
ได้จ้ะท่านแม่
เจ้าดูแลตัวเองดีๆล่ะ
ได้ค่ะท่านพี่
แล้วรีบกลับมานะ
แคทเธอรีน เฝ้าบ้านให้ดีๆ
ได้ค่ะ
ศรีสมุทร พ่อมีเรื่องให้เจ้าช่วย
อะไรจ๊ะท่านพ่อ
พ่ออยากจะออกจากถ้ำนี้ซะเหลือเกิน เจ้าเห็นบริวารสองคนนั่นไหม เจ้าช่วยจัดการให้พ่อที เพราะเจ้ามีพละกำลังที่มาก พ่อฝากด้วยนะ
ได้จ้ะท่านพ่อ แคทลีน
เจ้าค่ะ
ยิงมัน
ศรีสมุทรไปเร็ว
ณ ทะเลหน้าถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ข้าขอบคุณเงือกเฒ่ามากนะ ที่ท่านมาช่วยข้า
ไม่เป็นไรหรอกท่าน ข้าได้ฟังจากลูกของข้าแล้ว ข้ายินดีช่วยท่านนะ
นี่มันเรื่องอะไรกันท่านพ่อ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เจ้ารู้ไหมว่าแม่เจ้าอ่ะเป็นยักษ์ เมื่อ 8 ปีก่อนอ่ะ พ่อจำใจต้องอยู่กับแม่เจ้ามาโดยตลอด
ไม่เห็นมีคนบอกอะไรข้าเลย ข้าก็นึกว่าข้าเป็นมนุษย์ธรรมดาซะอีก
ไม่เป็นไร สักวันอ่ะ เจ้าต้องเห็นธาตุแท้ของแม่เจ้าเอง
เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยเกาะแก้วพิสดาร ที่นั่นน่ะมีฤาษีอยู่ จะไม่มีอะไรทำร้ายพวกเจ้าได้แน่นอน
ข้าว่าเรารีบไปกันดีกว่า
เราไปกันเถอะ
3 วันต่อมา ณ ถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
ท่านพี่ สินสมุทรลูก แม่กลับมาแล้ว มี KFC มาฝากด้วยนะ ลูกและผัวข้าหายไปไหนหมด นี่พวกนี้ นอนอะไร นี่เฝ้าถ้ำภาษาอะไรเนี่ย
ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้ ข้าไม่รู้
อีพวกไม่รู้หนังสือ จะไม่รู้ได้ยังไง หรือว่าหนีข้ากันไปหมดแล้ว โทรไปสิ โทรไปสิ
บล็อกไปแล้วเจ้าค่ะ
โอ๊ย ลูกและผัวข้าหายไปไหน ข้าจะออกไปตามหาลูกและผัวข้า
ณ ทะเล หน้าถ้ำของนางผีเสื้อสมุทร
อยู่กันดีๆ ไม่ได้ใช่ไหม ตำรวจเห็นลูกกับผัวข้าไหม
ทางนู้นครับ ทางนู้นครับ
ทำไมไม่เห็นมี ทางไหน
ทางนี้ ทางนี้
หลบไป
เอ๊ะ ข้าได้ยินเสียงนางยักษ์กำลังตามพวกท่านมา
เราจะทำยังไงกันดี
เดี๋ยวพวกข้าสองคนไปถ่วงเวลาเอาไว้ให้
พ่อกับแม่ดูแลตัวเองดีๆ นะจ๊ะ ลูกรักพ่อกับแม่มาก
พวกเจ้ารีบไปก่อนเถอะ
อีเงือก นี่เจ้าเห็นลูกกับผัวข้าไหม ลูกกับผัวข้าไปทางไหน
พวกข้ารู้ เดี๋ยวข้าจะบอกทางท่านเอง
นำทางข้าไป
ไปทางนู้น เอ๊ะ หรือว่าไปทางนั้นนะ
ก็คงทางนู้นนะ
ข้าว่าแกตอแหลข้าแล้ว มานี่ จะบอกข้าดีๆ ไหม
ได้ ข้าบอกแล้ว มันไปที่เกาะแก้วพิสดาร
ตามข้ามา
ณ เกาะแก้วพิสดาร
ผู้คนจับจ้องทั่วโลกครับ เปิดตัวมาก่อนครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า
เปิดตัวมาด้วยเพลงบางระจันครับ แล้วก็สีผมอันฉูดฉาดของเขาครับ ซุปเปอร์เล็กเกียรติ
อ่ะฮ่าฮ่าข้าคือฤาษีประจำเกาะแก้วพิสดาร ถ้าท่านอยากได้อะไร ก็ขอให้ท่านบอกได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวข้าขอเช็ค Facebook สักแป๊บนึงนะ เฮ้ย ข้าว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลยอ่ะ
ท่านฤาษี
เจ้าไม่ต้องพูด เจ้าไม่ต้องพูด
แต่ว่า
เออ เจ้าไม่ต้องพูด ที่ปรึกษาบอกข้ามาหมดแล้ว เจ้าไปหลบหลังข้าสิ เออ เจ้าไปหลบหลังเลย เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง
พ่อ แม่
ตาแก่ มึงเอาลูกกับผัวกูไปไว้ไหน
เจ้านางยักษ์ เจ้าอยู่เถอะ เจ้าเป็นยักษ์ ข้าไพมณีเป็นมนุษย์ เราอยู่คนละโลกกัน
มึงอย่ามายุ่งเรื่องของผัวเมีย หลบไป
เจ้าจงกลับไปเถิด
ลูกกับผัวกูอยู่ไหน
ท่านแม่ นี่ใช่ท่านแม่จริงๆ ใช่ไหมจ๊ะ
สินสมุทร ท่านพี่
พี่ว่าเจ้าทำเกินไปแล้วนะนางยักษ์ เจ้าจงไปชดใช้เวรกรรมในนรกซะเถอะ
ทำไมล่ะท่านพี่ เพราะมันใช่ไหม เพราะมึง มึงทำให้ลูกกับผัวกูต้องหนีมา มึงต้องชดใช้
ท่านแม่
พี่ว่าเจ้ากลับไปเถอะ ยักษ์ก็อยู่ส่วนยักษ์ คนก็อยู่ส่วนคน มันรักกันไม่ได้หรอก
ไม่นะท่านพี่ ท่านพี่จะทำอะไรข้า
อย่าเข้ามา
ท่านพี่
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรก็ได้ตรอมใจตาย ข้อคิดที่ได้จากเรื่องรักที่เกิดขึ้นจากความหลง ต้องการที่จะครอบครอง ไม่ใช่รักที่เสียสละ จึงแสดงให้เห็นว่า เมื่อบางครั้งความรักไม่เป็นอย่างที่ต้องการ ก็อาจเปลี่ยนแปลงเป็นความแค้น ดังนั้นถ้านักเรียนจะมีความรัก ก็จงรักอย่างมีสติ พวกเรานักเรียน 6/1 ขอขอบคุณค่ะ
จะเสียใจไปนะ เอวมาจ้า ทีมงานเจ้าภาพ แบบใดฮะ แบบใด แบบใดที่ถูกใจหมู่เจ้า หาว่าข้อยเฒ่าจังซั่นจังซี้มา ข้อยเฒ่า ข้อยเฒ่ามองใด ข้อยเฒ่า ข้อยเฒ่ามองใด หน้าตายังสวย หุ่นก็ยังเซ็กซี่ ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี ถึงแก่แต่ก็มีดีกรี บ่ให้ดีๆ สิมีคนบ่ยา